ครับผมสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทางแอดมินนะครับ จะได้มาสาธิตวิธีการใช้งานของตัวหนังสติ๊กนะครับผมตัวนี้รุ่น 2 ระบบนะครับ รุ่น Power S1 นะครับตัวนี้ ในเซ็ตนะครับก็จะแถมไปให้นะครับกล้อง Red Dot 1ตัวนะครับแล้วก็ลูกเหล็กขนาด 8 มิลนะครับ1ขวดตัวนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับสามารถบรรจุลูกได้ทั้งหมดนะครับ35 ลูกนะครับลูกเหล็กขนาด 8 มิลนะครับผม จุดบรรจุนะครับวิธีการใช้งานก็ดันสปริงตัวนี้นะครับผมขึ้นมาตัวนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ดันเข้าล็อกตัวนี้ปั๊บตัวนี้บรรจุลูกเข้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ในรางทั้งหมดนะครับ สามารถบรรจุได้ทั้งหมด 35 ลูกเลยนะครับ ตัวนี้สามารถสไลด์ ใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้ ใช้งานไม่ยากนะครับผม ตัวนี้นะครับ บรรจุลงไปนะครับ พอเราบรรจุเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ดันสปริงตัวนี้มันจะล็อกลูกตัวนี้เลยนะครับ หลักการใช้งานก็ง่ายๆนะครับไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ตัวนี้จะอัปเกรดนะครับผมจากตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมจะเป็นท้ายพระตัวนี้จะเป็นท้ายพลาสติกนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมอัปเกรดขึ้นมาโดยเปลี่ยนเป็นท้ายโลหะนะครับ ตัวนี้สามารถพับได้นะครับหดได้ยืดได้นะครับปรับตามระดับนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ปรับความยาวหดได้ยืดได้นะครับ ตัวนี้สวยงามครับผมท้ายพลาสติกนะครับทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาแต่ราคาเหมือนเดิมนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับการวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสไลด์นะครับ ผมกดตัวนี้ถ้ามันล็อกปุ๊บเรากดตัวนี้นะครับ ผม กดตัวนี้ปั๊บสไลด์ดึงคืนข้างหลังนะครับ ตัว ลูกค้าสังเกตตัวไกนะครับ พอเราดันตัวข้างหลังมานะครับมันจะเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะทำหน้าที่ดันเหล็กตัวนี้นะครับ เพื่อให้ดันลูกในรางนะครับ ลงในช่องนะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กด้านล่างนะครับ ผม ยึดลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมดันกลับข้างหลังนะครับ เข้าล็อกทันทีนะครับ ตัวนี้จะล็อกไว้นะครับ ผม แล้วก็ลูกเหล็กนะครับ ผมสังเกตนะครับ จะตกมานะครับ แค่ลูกเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ในแนวดิ่งก็จะไม่ไหลนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้สะดวกเลยนะครับ ครับผมแล้วก็เราล็อกนะครับ พอเราดึงไปข้างหน้านะครับดึงไปปุ๊บตัวนี้จะล็อก กับตัว รูด้านหน้าของรางนะครับ ผม ตัวนี้สวยงามครับผม วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดยางเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ไปที่แถมให้นะครับ จะเป็น 8 แรงนะครับ ข้างละ 4 แรงนะครับ ตัวนี้โรลเลอร์ด้านหน้านะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็โรลเลอร์เล็กด้านหลัง 2 ตัวนะครับ สลิงนะครับ ชุดยาง สำหรับชุดยางที่ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับ ทางร้านมีของมีอะไหล่ให้ตลอดนะครับผม ตัวนี้ หากยางขาดสลิงขาด ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านของเราได้เลยนะครับ มีอะไหล่สำรองนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เซตนี้เลยสุดคุ้มนะครับ ผมจัดราคาอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ ทางเพจเราไม่มีการโอนมัดจำนะครับผม แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบเลยนะครับ ไม่มีการโอนมัดจำนะครับ สะดวกจ่ายแบบปลายทาง จ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับราคานะครับ ย้ำนะครับ 1,790 บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม